ตามที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือบุคลากรด่านหน้าแก้โควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณสำหรับเป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัย ค่าล่วงเวลา ค่าตอบแทนคณะทำงาน ผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษา บุคคลภายนอก ค่าใช้สอยและค่าจ้างเหมาบริการอื่นๆ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขยังมีภารกิจหน้าที่ต้องปฏิบัติต่อเนื่อง จึงขอขยายเวลาปฏิบัติงานในโครงการกิจกรรมเดิม และการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลาง รายจ่ายค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหา และเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระยะการแพร่ระบาดระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปเป็นระยะเวลา หก เดือน คือเดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติกรอบวงเงินไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทเศษเพื่อที่จะ เป็นค่าตอบแทนให้กับ บุคลากรทางการแพทย์และก็บุคลากรด่านหน้าในวันนี้นะครับได้มีการอนุมัติค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับที่จะนำมาใช้นะครับในช่วงระยะเวลา เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกรอบวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเก้า ล้าน สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาทเศษนะครับตรงนี้ก็เป็นการอนุมัติเพิ่มเติมจากเดิมที่เคยอนุมัติไปก่อนหน้านั้นแล้ว สาม เดือน อันนี้ก็จะเป็นการต่อเนื่องอีก สาม เดือนนะครับโดยจะเป็นการใช้ในส่วนของ งบประมาณนะครับที่เป็น รายจ่ายนะครับงบกลาง ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่